เป็นยังไง รสชาติ สุดยอดเพิ่นมาปื้องานนี้ต้องแซ่บแน่นอนพี่น้อง ยังแต่คลุกใส่กับบักคุงเนาะบัดนี้เนาะ คลุกใส่กับบักคุงแล้วก็แม่นแด่เด้อพี่น้องเอ้ยถือว่ากินได้เนาะ อ่ะไปติดตามรับชมกันตอนต่อไป
สอนนึงนี่เนาะ
โอ้ทีมงานทำมาเบิ่งเนาะ อ่า เอฟ ซี เด้ เอฟ ซี มาเบิ่งตำบักคุงเนาะ <laughs> แลนนี้แซ่บสะเด้อ สบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังฟังบักคุงอยู่เนาะ เฮ็ดอาหารแรงครับวันนี้พี่น้องเลย ตำบักคุงตำบักคุงเออ ทีมงานฮะเปิดซ่องอะไรบ้างฮะ
นี่ลานี่
ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะสถานที่ทำงานอ่ะ วันนี้ก็ ตำบักคุงพี่น้อง อาหารแรงมื้อนี้เนาะ อ่า ฝากทักทายสบายดีเด้อพี่น้องอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ เบิ่งฝีมือในการฟักบักหุ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเฮ้ยบ่ธรรมดาเด้นี่ ได้แชมป์มาสเตอร์เชฟประเทศไทยได้คนนี่ ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะในการเอ่อตำบักหุ่งขายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตำกินเองเนาะอืม จะได้กับแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้ก็กำลังตำบักพริกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย บอกเลยว่าเผ็ดจวดจ้าขนาดเด้อ นี่ หน้ามะเขือเทศพี่น้องหั่นไปเรียบร้อยเนาะอันนี้ซึ่งเป็นเครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าตำ
ถ้าตรงน้ำแดงอยู่ไหนค่ะ
เครื่องมันก่อนฮะ
ถ้าตรงน้ำแดงอยู่ไหน
น้ำปลาแดกต้มเองอยู่บ่นี่ ปลาแดกต้มเองพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งโยโย่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ
แต่มันโยโย่
อ่าคนตำยังสิบอกบ่นี่
เอ้ย
สีแดงนะ
นี่จะเป็นเหมือนกะปิ
ตอนนี้ใส่ยังเป็นแน่เลยเนี่ย ใส่กะปิตามด้วย น้ำ
ตายแกงเยอะเหรอ
น้ำตาลปี๊บ
เอาไม่ได้เลยทุกคนมันแข็งโป๊เลย
น้ำตาลแข็งขนาดพี่น้องว่าแต่เป็นหินเนาะ มงคลงานน้ำตาลเนี่ยจะได้การฟันใส่ เอาผมเป็นหยังเนาะเพื่อความเสียมันก็ต้องลงทุนในจักหน่อย มาคุ้งไปใส่ละ
แกตัว
คุ้งไปใส่ทางน้ำแข็งไว้
แกวงไปเจอไป
อืมนั่นแหละ
เอาถือถือถือมาเนี่ยว่าเสียเอง
มาเลยมาเลยทุกคนมาเลย
พี่น้ามาทายไปคนนี่น้ำตาลพี่โอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้องเลย
อ๋อ
เอา
กว่าจะได้
เอาไว้ป่ะเนี่ย
ขนาดบวงเออเอาบวงมันสิได้อยู่
เออป่ะ
เพราะว่าบวงมันเขาได้ค่ะมันเป็นสอง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ มันแข็งอยู่ดีเลยเนี่ยโอ้โห
เล่นตัวจิ๋ว
เล่นกระกากตัวแตกนะโอ้ โอเคเข้าป่ะ
เอาเบิร์ด
โอ้กระบวงไว้ดิสัน มาได้มาได้มาได้
เฮ้ยหยิบกระดาษเลยในหัวเนี่ย
พี่มาทายน้ำตาลปี๊บครับพี่ เอาที่เอาไปกันไหมแป๊บนึง
บวงก็สิฮักแล้วเนี่ย
โมมัน มันคือแข็งแต่ปกติมันคือจังบุแข็งไป
หมวยมันถึงเนาะมันน้อยเดียวมันก็กาม
มันถึงนะคะทุกคนค่ะ มันเลยเอาออกไม่ได้
มันถึงเติบเนาะใส่เป็นในนี้ ถึงเติบ นานนะใส่เป็นเวลานานเกือบยี่สิบปีนะอยู่ในกล่องนี้ เอาให้หมด อ่ะ <laughs> ปล่อยเนาะ
อืม
อือหือ
เล็บแกะนะทุกคน
อ่ะ
อือหือ
โอเคโอ้ควรจะได้น้ำตาลแล้ว
เป้งนัว
อือหือเป็นนัววะเนี่ย
อันนี้คือเป้งนัวใช่ไหม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ได้แซ่บหลาย ใส่หลายไม่โดนเลยพี่น้อง
ตามด้วยมะนาว
บักหน้าเอาเนาะบักหน้าบักหน้า บักหน้าสดๆเดี๋ยวพี่น้องเลย ตั้งแต่บักพริกนี่ก็เพ้ย เป็นจะแสบดากขนาดได้ บรรยากาศเนาะ เห็ดกินแดงพี่น้อง ใส่ไปใส่ไป เอา อือหือมะเขือเทศพี่น้อง ยั่วๆได้จ้า เด้อพี่น้องเด้อเด้อเด้อ ตามด้วยน้ำปลาร้าปลาแดกข้าวมา
โอ้ยตกตายตาย มาเจ้า
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ตำมะขุงตำมะขุง
เย้ยปลาแดกพี่น้องมันก็สุดยอดเท่านั้นแหละเนาะ หอมหุยเลยเลย หอมหุยว่าซั่น
โดนโดน
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนาะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสองบ่าวเจอบรรณาแนลพี่น้อง ใส่ตอนใส่ตอน ปลาแดกปลากระเดือดพี่น้องเลย อ่าน้ำตาลใส่ได้บ่ใส่น้ำตาลปี๊บเลยเนาะ
ใส่เด้ เอาหนังมา
เอ้ยน้ำบักนาวคั้นสดเข้ามา ใส่บักนาวสดยังบ่พอเนาะใส่น้ำบักนาวเติมอีก
เพื่อความขี่บ่ได้เบ่ง
เด้ย รับรองว่าขี่บ่ได้เบ่งในงานนี่
งานนี้อร่อยมากค่ะทุกคน
อ่ายอกยอกยอก
บอกเลยเลยกินทันทีขี้ทันควัน
ถ้าใส่น้ำปลาผสมได้เลย
น้ำปลาเจมอน
อ่าเอามาใส่มาใส่น้ำปลา
ใส่กันใส่น้ำปลาเสียหมดอยู่ได้นี่
น้ำปลาแซลมอนเนาะ ส่งมาจากประเทศ อเมริกานะพี่น้อง มีขวดหนึ่งขวดเดียวนี่โดเนาะนี่เนาะมา เอ้ย จอดเลย
ชิมมั้ย
มาสิมึงเบิ่ง
ว้าว
มันบ่อยากนวดปานใด
โอ้ยยังไม่นัวอีก
สมบัติไหนบ่
เสียบอยู่เสียบอยู่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ทุกคนแซ่บอยู่ขาดปลาร้านิดนึงทุกคน
ใส่ปลาแดกเติมอีกเนาะเพิ่นว่าเนาะ บ่ทันยังนัวปานใดเพิ่นว่า ตามเพิ่นแนะนำเพิ่นเป็นคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮาก็ท่ากินอย่างเดียวเนาะ อือหือ เอายั่วยั่วยั่ว
ถึงหน่อยหน่อยนึงถึงหน่อยน้ำตาลหน่อยนึง
ได้เป็นนัวเติมอีกพี่น้อง สรุปได้เป็นนัวพอดีหากระบวยเนาะ
สรุปแล้วแป๊กนัวกับน้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึง มาหนึ่ง
เอา
ซิมซิม
ต่อไปก็สิยั่วแล้วพี่น้อง อ่ะซีมซีม เอาบวงตัวนั้นมาซีมมันกับบานในบวงตั้งน้ำตาล เป็นยังไง รสชาติ สุดยอดเพิ่นมาปื้องานนี้ต้องแซ่บแน่นอนพี่น้อง ยังแต่คลุกใส่กับบักหุ่งเนาะบัดนี้เนาะ คลุกใส่กับบักหุ่งแล้วก็แม่นแด่เด้อพี่น้องเอ้ยถือว่ากินได้เนาะ อ่ะไปติดตามรับชมกันตอนต่อไป อ่ามาฮอดตอนนี้ก็ ความสิคนเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบนี้เด้อตำบักหุ่งเฮา หลายเนาะ
หน่อยมันบ่ได้เอาโทรศัพท์ให้เราทุกคน
เนี่ย
มีแต่โทรศัพท์สั่งโตมีแต่เบอร์แล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งของกินกับพี่น้องมาเนี่ย มีไข่เนาะไข่ไข่ สองแผงหกสิบหน่วยอยู่ในนี่สองแผงบ่ อ่า ทอดเนื้อพี่น้องทอดเนื้อต่างประเทศได้นี่ ปาโถ ขอคักได้ขอคักได้
สอนไม่มีเนาะ
โอ้ทีมงานทำมาเบิงเนาะ ตาย เอฟ ซี ได้ เอฟ ซี มาเบิงตำกุงเนาะ แลนนี้แซ่บสะด้วย คิดว่าตำหุงมื้อนี้รสชาติสิออกมาเป็นจังไดอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยสิ
กินทั้งวันขี้ทั้งคืน
โอ้ กินทั้งวันขี้ทั้งคืนเพิ่นว่า จัดไปจัดไปฮะฝ่ายเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปเนาะ ตำบักหุ่ง
น้อยก็ใครจะคล้องอีก ไอ้เจ้อ
ฮะ
น้อยน้อยก็ใครจะคล้องอีกโอ้
แม่นบ่
ใครจะคล้อง
อ่าเว้าคืออีก อ่าผู้ใดที่เขามารับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเนาะ ส่องบ่าวเจ๋อมาหน้า Channel เด้อ กดไลค์กดแชร์เนาะ
ทำลามันน่าเสนียยังล้างจานอยู่
เออ
นะคะ
อ่าขอคำคมเลยติฮะ สาวคำหลาได้เนี่ย
เราจะล้างจานได้บ่ได้ฮักเจ้าหรอ
น่า อาหวานเจี๊ยบอีก เอาสิมึงเบิ่ง พอดีบ่
ไม่รู้อ่ะ
เออมาปานใดเนาะเพิ่นว่า
เทปก่อน
นี่พี่น้อง มามามา
ได้ได้
อ่าอ่าคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพอกันไหมสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ